อ๋อครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ แกะกล่องส่องพระเหมือนเดิมนะครับ หาพระสมเด็จนะครับที่เนื้อหาถึงยุคนะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับอันนี้พระมาจาก ชลบุรีนะครับพระมาจากชลบุรี เอ่อเดี๋ยวต้องแจ้งก่อนนะครับว่าพระที่มาจาก เพื่อนๆในช่วงวัน ที่ส่งมาวันในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผม ยังไม่ได้ดูพระเลยนะครับ เดี๋ยวผมโทรไปแจ้งเย็นนี้นะครับว่าของพี่ท่านไหนมาบ้างแล้วนะครับ คือบางท่านมามาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ผมรับไปตั้งแต่จันทร์ตอนตอนช่วงเย็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะโทรไปแจ้งนะครับ บางคนก็คิดว่าผมดูพระไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เช่าหานะครับ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับยังไม่ได้ดูเลยนะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นกล่องกล่องแรกที่ ที่หลายๆท่านส่งมาช่วง สัปดาห์นะครับ มีพระประมาณ กี่กล่องพระสมเด็จที่มาหาผมอาจจะเป็นพระอื่นด้วยนะครับ ร่วมๆสามสิบกล่องแล้วนะครับของ เสาร์อาทิตย์ที่ส่งมา ชลบุรีและกรุงเทพนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ผมโทรผมโทรให้นะครับผมโทรแจ้งให้นะครับ โอเคต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วย อันนี้กล่องแรกนะครับถือว่าวันนี้ผมหยิบมาติดมือมาสองกล่องนะแต่ อาจจะได้ดูกล่องเดียวนะครับอาจจะได้ดูกล่องเดียว ถ่ายตอนเช้าครับแสงดีๆนะครับแสงกำลังดี ของพี่ท่านหนึ่งที่ไม่มีชื่อนะครับ ที่ไม่มีชื่อใช้ไลน์เป็นชื่อของพี่ พี่นิดนะครับพี่นิด ล่าสุดติดต่อมาแล้วนะครับว่าพระไม่ได้รับเลยนะครับไม่ได้รับพระเลยมาหลายหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ผมก็บอกว่าใช่กล่องนี้ไหมครับ เพราะว่ากล่องนี้ไม่มีชื่อให้ผมติดต่อเลยนะครับ ทั้งพระทั้งเบอร์ไม่มีลงไว้มีแต่ชื่อผมมานะครับ เขาบอกว่าใช่ผมก็เลยย้อนไปดูพระในไลน์ที่พี่เขาส่งมานะครับ ตรงกันก็ เดี๋ยวติดต่อส่งกลับให้นะครับ แต่มีที่มีองค์ที่ถึงยุคด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะติดต่อใครเนาะ เผื่อผมได้เช่าหานะครับ พี่พินิจเดี๋ยว ผมติดต่ออีกทีนะครับ ขอไปส่องนะครับผมขอส่องนะครับองค์นี้นะครับนะ องค์นี้พระใหม่นะครับองค์นี้พระทำใหม่นะครับ องค์นี้พระทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ดูเกรดดูอะไรนะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ เอาผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เวลาถ่ายรูปอาจอาจจะชัดนะครับแล้วก็ดูลักษณะเกรดนะครับ บางคนบอกว่าเกรดพระเก๊ไม่น่าจะทำได้เนาะ <laughs> ต้องบอกว่า แบบนี้อันตรายนะครับคนที่ดูผ่านๆผิวๆเผินๆนะครับ เนื้อแบบนี้ผ่านได้ผ่านเลยนะครับ เห็นชัดไหมครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะ บอกไว้ก่อนนะครับ ลงกล้องพระเก๊อ่ะผมลงกล้องพระสายโรงงานให้ดูสักหน่อยหนึ่งครับ เทียบกันระหว่างสองเนื้อนะครับ อย่าจดจำนะครับอย่าอย่าจดจำนะครับอย่าจดจำ อันนี้เป็นพระแบบเนื้อหาของสายโรงงานนะครับ อย่าจดจำนะครับใครบอกว่าเนื้อมันๆเป็นยังไงนะครับ ด้านข้างเนี่ยเหมือนเป็นเนื้อเคลือบไว้นะครับเนี่ยเนี่ยด้านข้างเนี่ย เวลา ล้างเวลาเอ่อเหมือนเราอยากจะทดสอบเนี่ย เวลาล้างเสร็จ จะกระด้างเลยนะครับพระเนี่ยด้านสารด้านหน้าที่เคลือบไว้เนี่ยจะหลุดไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีนะครับอืมแบบนี้ไม่ดี อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวส่ององค์นี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมส่องเทียบกันให้ดูชัดๆนะครับ อ่าสององค์นี้อ่าผม ผมรับองค์หนึ่งนะครับผมรับองค์หนึ่งก็ก็คือองค์นี้นะครับ ผมจะส่องให้ดูเนื้อนะครับ ผมส่องให้ดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับ ผิวด้านหน้านะครับ ที่ผมบอกว่าเนื้อหาแบบออกไปทางมันเงานะครับ ผิวด้านหน้านี้คือเป็นการพระที่ทำขึ้นมานะครับ ส่วนผิวพระที่อ่าที่บอกว่าผมเล่นหาผมเช่าหานะครับ จะเป็นผิวแบบนี้นะครับ ผิวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับผิวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเทียบเทียบเทียบกันให้ดูชัดๆนะ เผื่อถึงบางอ้อนะครับเผื่ออยากจะสะสมนะครับ อันนี้ผิวพระที่ทำขึ้นมานะครับ ผิวพระที่ทำขึ้นมา อ่าต่างกันนะครับ โอเคนะครับนะ